เพื่อนๆครับวันนี้เราอยู่กันที่คาเฟ่ที่พี่ปื้มอยากมาที่สุดในช่วงเวลานี้เลยชื่อว่าคาเฟ่ Sweet Fish Cafe นั่นเองหรือว่าคาเฟ่
ปลาตอดขา
อ้าว
เพื่อนดู
เป็นปลาที่อยู่ในห้องเลยนะครับเพื่อนๆโอ
มีปลาคาร์ฟด้วย
้ จริงด้วยเหรอครับโอ้ ปลาตัวเล็กๆเขาสามารถตอดขาเราอุ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับเพื่อนๆโอ้ นี่ครับหลุมตอดขาพี่ปื้มเลยครับนี่โอ้เขาลุมขาพ่อครับทุกคนโอ้ จักรจีจักรจีจักรจีพี่ปื้ม อ้าวโอ้
โปรจะไล่ปลา
น้ำโปรดเขาไล่ปลาเขากลัวจักรจีใช่ไหม นี่เราจะพาไปดูปลาคาร์ฟกันครับเพื่อนๆปลาคาร์ฟแบบใกล้ชิดอุ้ยมีปลาตัวเล็กๆเป็นสีๆด้วยนะครับเพื่อนๆนี่เพื่อนๆหูปลาคาร์ฟตัวอ้วนมาก
พ่อจับปลา
ห้ามจับปลานะครับห้ามเล่นน้ำด้วยครับ
ใช่ทุกคนเล่นน้ำแล้ว
น้ำโปรดเล่นน้ำกางเกงเปียกเพื่อนๆแนะนำมาที่นี่ต้องใส่กางเกงขาสั้นนะครับเพื่อนๆนี่
น้องบอด
น้ำโปรดเปียกไปแล้วครับ
ไม่รับผิดชอบนะ
ระวังลื่นล้มด้วยนะครับนี่นี่หูปลาคาร์ฟตัวอ้วนๆทั้งนั้นเลยอะ เหมือนเขาท้องเลยอะ
เต็มเลย
แต่ปลาคาร์ฟเขาจะไม่อยู่ใกล้เรานะครับเขาแบบเป็นปลาที่รักสันโดษนะเพราะว่าเขาจะไม่มาต่อเท้าเราเลยครับนี่โอ้โหเยอะมาก
ปลาที่ภาพที่สุดก็คือปลาคาร์ฟนั่นเอง
เพราะว่าอะไรครับ พอเขาบอกว่าคาร์ฟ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 
ครับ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 เต็มเลย
<laughs> จักรจีอ่ะ
เหมือนพี่ปื้มโดนปืนกลยิงขา
วันนี้พ่อมี challenge ครับให้พี่ปื้มทนการตอดของปลาให้ได้สามสิบวินาทีห้ามหัวเราะห้ามยิ้มแล้วก็ห้ามนำขาขึ้นมาดูกันครับว่าพี่ปื้มจะทำได้ไหมครับจากปลา ปลาตอดขาครับ
อ่าหนึ่งสองสาม
หนึ่งอ้าวจับเวลาครับ นี่ครับเราต้องเอาขาขึ้นครับเพื่อให้ปลาไปตอดพี่ปื้มคนเดียวนะครับนี่ครับโอ้โหตอนนี้ เยอะมากๆเลยครับ ปลาประมาณสองสามร้อยตัวนี่รุมที่ขาพี่ปื้มครับ โอ้ตอนนี้เรามาจับหน้าพี่ปื้มกันก่อนครับห้ามพี่ปื้มหัวเราะห้ามพี่ปื้มยิ้ม <laughs> เฮ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย พี่ปื้มเริ่มจะยิ้มทนไม่ไหวแล้วเพราะว่าเขาจะกระจีนะครับพี่ปื้มก็จะแอบยิ้มออกมานะครับ นี่ครับเราซูมไปที่ขานะครับ ส่วนส่วนกล้องตัวเล็กเราก็จะไปจอดจับหน้าพี่ปื้มครับ
จับหน้า
สามสิบวินะครับ โอ้ บอกเลยครับเพื่อนๆว่าจักรจีมากๆ <laughs> ยิ้มแล้วยิ้มแล้วแต่เวลาเกินแล้วพี่ปลื้มชนะ
ยัง โอ้โห
ขออีกรอบไหมรอบนี้หนึ่งนาทีไหม
ได้พี่ปื้มจะหลับตาถ้าพี่ปื้มลืมตา
ถ้าพี่ปลื้มยิ้มเห็นฟันเมื่อไหร่ปุ๊บพี่ปลื้มแพ้เลยนะ
อืม
อ้าวนับเวลาจับเวลาปุ๊บหนึ่งนาทีครับ เราจะจ้องที่หน้าพี่ปลื้มเลยครับเพื่อนๆ หนึ่งนาทีนะครับ เห็นฟันเมื่อไหร่แพ้เลยนะ <laughs> เริ่มยิ้มแล้วครับเริ่มยิ้มแล้วครับ โอ้โหโอ้ยค่ะโอ้ มีปลาตัวสีสีมาด้วยนะครับเพื่อนๆโอ้แต่ขาพ่อเขาก็กัดเต็มที่เลยครับเขาไม่เรียกว่ากัดหรอกเขาเรียกว่าแทะแทะแทะเล็มๆเนาะพี่ปลื้มเนาะ
พ่อเอาขาขึ้นเนี่ย
เอาพ่อ
มันจะได้จอดมาจอดเยอะๆ
โอเค พ่อเอาขาขึ้นแล้วครับเพื่อนๆอ่าตอนนี้โฟกัสแต่ขาพี่ปลื้มกับหน้าพี่ปลื้มเลยครับ
ทำไมน้ำขยื่นจัง น้องปวดทำอะไร
โอ้ยพี่ปลื้มทนได้ครับเพื่อนๆดูสิครับโอ้โห ปลาเยอะมาก พี่ปลื้มทนได้ครับคนเดียวในบ่อเลยนะครับตอนนี้พ่อขาขึ้นอยู่นะครับ อุ้ย ครบแล้วหนึ่งนาที พี่ปลื้มเก่งมาก พ่อทนได้ประมาณสิบยี่สิบวิเองอ่ะพี่ปลื้มเขาเก่งมากเพื่อนๆอ่าเราจะพาไปดูปลาคาร์ฟกันครับพี่ปลื้มเราไปเดินหาปลาคาร์ฟกันไหม
ได้นู่น
โหนี่เขาชอบมาแอบอยู่มุมห้องนะครับเพื่อนๆ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ปู ปูปู
เขาจะว่ายหนีครับ ปลาคาร์ฟเขาจะว่ายหนีเราอย่างเดียวเลยนะครับเขาจะไม่
น้องโปจะ
ไม่ตอดเรานะครับ
โอ้โห หนีอย่างเดียวเลย
เขาหนีนะครับเขาเป็นปลาที่แบบ
พี่ปื้มไม่ทันเลยอ่ะ
ใช่ อ้วนๆอย่างนี้เขาว่ายเร็วนะครับเพื่อนๆเมื่อเราหยุดขาเมื่อไหร่ปลาตัวเล็กก็จะตอดขาเราเมื่อนั้นใช่ไหมครับ
มาแล้วน่ะ
เนี่ยมาแล้วครับมาแล้วครับ
ตอนหมูปลาขาเรียบร้อยนอน
ที่น้องโปรดเดินไม่ใช่อะไรหรอกครับน้องโปรดเขาไม่อยากให้ปลาตัวเล็กตอดขาเขาเขาบอกเขาจะกระจีเกินไป
เออลูกกดไล่มาเดี๋ยวปื้มเดี๋ยวเดี๋ยวปื้มจะดูปลามาแล้วมันมาแล้วมันดู ดูตัวเองปลาเต็มเลย
ปลาคาร์ฟเต็มเลยครับเพื่อนๆอ้าว นี่คือหนึ่งคาเฟ่ที่พี่ปลื้มอยากมาที่สุดชอบมาก
สนุกที่สุด สนุกที่สุดด้วย
ถึงกับนอนละเมอบอกว่าเมื่อไหร่จะถึงวันที่จะมาสักทีใช่ไหม นี่ออกมาเราก็แช่ด่างทับทิมแล้วก็ล้างเท้าครับ
แช่น้ำทับทิม
อ่า
ตอนพี่ปื้มนั่งอ่ะนั่งตรงนั้นอ่ะพี่ปื้มทำอย่างนี้ปลามันอยู่ในซอกขา
เฮ้ยเช็คด้วยนะปลาติดช่อขาออกมาหรือเปล่า มีไหม ไม่มีเนาะที่นี่เขามีบ้านกระต่ายด้วยนะค่าอาหารคนละยี่สิบบาทได้เยอะมาก
ได้ได้ตอนนั้นนะป้าไปเลี้ยง
นี่เขาบอกว่าแนะนำให้
เฮ้ย
ป้อนกับมืออย่าทำอาหารตกเขาจะไม่กิน น้องมีกี่ตัว
สามตัว
มีหลายตัวนะ
ไม่ใช่เลย
แต่ที่อยู่ในบ้านห้ามเปิดออกมานะครับ อุ๊ย มาอีกแล้วตัวหนึ่งสีขาวครับ
น่ารักไหม
น่ารักครับ
เฮ้ยมาอีกตัวหนึ่ง
ไหนตัวไหนในในบ้านนี้มีไหมครับ
สามตัว
ไม่มี
นี่มีสามตัว
ในนี้มีไหมครับ ไม่มี
เพื่อนมีสามตัวตีว่าในบ้านเนี่ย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 บ้านไม้บ้านไม้
มีทั้งหมดสามตัว บ้านไม้ล่ะ ไม่มีครับ
นี่ในนี้ก็มี
นี่ มีอยู่ในกรงใช่ไหมครับ ในกรงห้ามออกมานะครับ น่าจะเป็นตัวดื้อนะครับ หรือว่าเขาท้องอยู่แน่เลยอ่ะ
หรือว่าเขาป่วย ออกมาไม่ได้กระต่ายเขากินด้วยเดี๋ยวจะทำให้
หืม เขากำลังพักผ่อนอยู่ครับ
น่ารักมากอะตัวเนี้ย
น่ารักเนาะ
น่ารักอะตัวสีขาวอะ
เราเห็นกระต่ายแล้วคิดถึงน้องแมวที่บ้านเราเลยครับ
เอ้าแย่ไปเลย
ขนปุยๆอย่างเงี้ยเนาะ
แย่ตรง
เขาตาสีฟ้าเลยอะตัวนี้
เอ้ามาเต็มเลยมาเต็มแล้วมาแล้วนี่อย่า
เขาตาสีฟ้าเลยอะ
อย่าให้อย่าให้แบบนั้น
โอ้ยมาตัวที่สี่แล้วนะ
นี่ตัวนี้ก็มา งำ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 อ่านตกพื้นนะตกพื้น
แต่คืนเขาจะไม่กินครับเพราะกลัวทรายเข้าปากเขาแน่เลย น้องโปรดชอบมาก
แต่ตัวอื่นเขาจะกินนะ
ตอนเข้ามาน้องโปรดบอกว่าจะเลี้ยงเป็นอันดับแรกเลยด้วยซ้ำครับกระต่ายน้องโปรดชอบเลี้ยงมาก
อ้า ไม่หนีไปไหนโอ้ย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 
ตัวนั้นน่ะตัวเดียวเลยพี่ปื้มตาสีฟ้า
น่ารักด้วย
เนาะตาสีฟ้าเลยอุ้ย
เอา
เขาทำร่วงเองอ่ะ อุ้ยเขาเขาแงบกันอ่ะ
เพื่อน เขาไม่กินก้าง
เขาไม่มีเขาไม่กินก้านเหรอเขาชอบกินใบใช่ไหม
เพื่อนๆนี่สามารถรูปได้นะ
รูปได้
ใช่รูปเบาๆพอขุดทราย
รูปเบาๆโอ้
เขาขุดทราย
เขามาหาพี่ปื้มแล้ว
เขาไปทางนู้นแล้ว
โอ้ยเขาลอดรูไปแล้ว
ใครตัวนี้ปูตัวนี้คาเลยอ่ะคาปาก
นี่เขาชอบกินตรงเป็นส่วนใบเป็นพิเศษเลยนะครับเพื่อนๆเขาไม่ชอบกินก้าน
เขาไม่กิน เอ้า
นี่เจ้าตัวขาวมาแล้ว
ไปไหน แม่น่าตัวขาน่ารักกว่า ยาฮู เดี๋ยวนะเอ้า
<laughs>
แจกฟรีครับแจกฟรี
เขากินทุกผักเลยนะครับเพื่อนๆ
ผักแจกฟรีไม่ ไม่อวยไม่อวยครับ
เขากินทุกผักเลยที่เขาเตรียมไว้ให้ครับเพื่อนๆแต่ปลาคาร์ฟด้านในเราไม่สามารถเลี้ยงได้นะครับเพื่อนๆให้
ที่พี่เตรียมไว้ ใช่ใช่ พี่เขาจัดไว้แล้วพ่อ
อ่า
รู้ไหมกระต่ายหายไปไหนหมด
ครับ โอ้นอนอยู่ด้านใต้เหรอโอ้หลายตัวเลย
เนี่ยเมื่อกี้อันนี้ด้วยอ่ะ
เหรอครับไม่
เดี๋ยวเราเลี้ยงกระต่ายเสร็จไปขึ้นบ้านต้นไม้
ไหนบ้านต้นไม้ครับ
ข้างหลัง
นั่นอยู่ด้านหลังนั่นเองครับใหญ่ต้นไม้ใหญ่มากอุ้ยตาตัวนี้สีสีชมพู
พ่อดูดิ ไม่
พี่ปื้มมาดูดิตาสีชมพู
ได้แล้วอืม
เพื่อนๆเห็นไหมครับตาสีชมพูเลย
อะไรมาก
ตัวเขาสีขาวเนื้อสีชมพูเลยอ่ะ น่ารักทุกตัวเลยอ่ะ
เขาชอบเขาชอบ
เขาชอบอันไหนมากกว่ากันแครอทหรือว่าผักใบเขียว หรือว่าผักกาด
มานี่มานี่ไม่รู้
กินทุกอันเลยใช่ไหม
ไม่เขาเขาเขาชอบอันนั้นที่สุดนี่ไปปื้มว่าไปปื้มว่าเขาน่าจะชอบแครอทมากที่สุดเพราะว่า ในในการ์ตูน
ในการ์ตูนใช่ไหม
ในการ์ตูน
<laughs> ที่นี่มีบ่อทรายแล้วก็มีของเล่นให้เล่นด้วยนะครับเพื่อนๆ อันนี้มีชิงช้าให้เล่นตรงนี้แล้วก็ตรงด้านหลังด้วยเนาะหนึ่งตัวเนาะ
วัน ว้าวว้าวใช่ ไปไปขึ้นบ้านต้นไม้ กัน
เพราะว่าต้องมีคนเสียวแน่ๆเลยอ่ะ หลายขั้นอยู่นะ ค่อยๆขึ้นครับระมัดระวัง
ไม่อยากให้พ่อขึ้นอ่ะ
อ้าวขึ้นไปด้วยกัน
อ้าวกลัว
อ่าเด็กๆขึ้นเสร็จก่อนใช่ไหม โอเคครับ นี่ครับ ทางขึ้น บ้านต้นไม้นะครับ น้องโปรดไม่อยากให้พ่อขึ้นไปพร้อมกลัวสั่นครับ เดี๋ยวรอน้องโปรด
สั่นเหมือนบ้านเป็นแผ่นดินไหวอ่ะ
อ๋อพ่อขึ้นเหมือนแผ่นดินไหวเลยเหรอ อ่าถึงแล้วใช่ไหมต้นไม้ใหญ่มากใบอะไรพี่ปื้ม เราสามารถนำอาหารขึ้นมานั่งดื่มบนบาร์นี้ได้
ได้ ใครใครจะกล้ากิน
ก็กินบนนี้ไง เนี่ยเราก็กินน้ำส้มนั่งดูดน้ำส้มตรงเนี้ย
ใครใครจะกินลงใครจะกินลงอ่ะถาม
กลัวเหรอเสียวเหรอ
อาก็ดูเสี่ยวอ่ะ
ไม่ ไม่เห็นเสียวเลย นี่ครับเรานั่งทานน้ำผลไม้เราก็มองบรรยากาศ เห็นบ้านกระต่ายตรงนั้นด้วย หรือว่าเราจะเดินไปสามร้อยหกสิบองศามาทางนี้ เราจะเห็น คาเฟ่ที่มีปลาอยู่ข้างในนั่นเองครับตรงนี้ แล้วปลาคาร์ฟเขามาซ่อนตัวอยู่ตรงนี้น้องโปรด
เต็มเลย
ใช่
ไม่มีไม่ไม่มีปลาอะไรเลยอ่ะ
มีแต่ปลาคาร์ฟใช่ไหมตรงเนี้ย
ไม่มีปลาซิวเลยอ่ะ
น้องโปรดบอกอยากเห็นปลาซิวอ้าวพี่ปื้มเข้าไปอีกแล้วเหรอ
เข้าแล้ว
<laughs> พี่ปื้มเข้าเยอะพี่ปื้มชอบมากนี่ครับ Sweet Fish Cafe อยู่ที่บางพระชลบุรีนะครับ พ่อจะถ่ายอยู่ด้านนอกน้องโปรดต้องแช่เท้าก่อน
เนี่ยเปิดน้ำให้หน่อย
อ่า ล้างเท้านี่ครับขั้นตอนแค่นี้เองครับเพื่อนๆนี่เอาจับฝักบัวไว้ครับล้างเท้าครับ จับฝักบัว จับฝักบัวล้างเท้าอ้าวเดี๋ยวนะปิดก่อน เก็บฝักบัว
บัวเอา
อ่าเก็บฝักบัวเสร็จเช้าแช่ด่างทับทิมการแช่เชื้อ แล้วเตรียมตัวเข้า บ้านปลาหรือปลาที่อยู่ในบ้านนั่นเองเพื่อนๆโอ้โหพี่ปื้มเข้ามาแป๊บเดียว
โอ้มีปลาตัวสวยด้วย
ตัวแดงมาแทะเท้าพี่ปื้มด้วยเหรอ
ใช่ ปื้มเหมือนน้ำ น้อยอีกไม่ขึ้นนะ ราคา
ปลาคาร์ฟอยู่ด้านนู้นนะครับปลาคาร์ฟเขาชอบอยู่แถวนู้นนะครับเพื่อนๆ
พี่ปุ้ยพี่ปุ้ยจะทำงี้แล้วกัน
อุ้ย
มันจะอยู่ในขา
ไม่ทันเลยเนาะเขาไวมากเลยเนาะ
มันมันเคยอยู่
เขาไวมาก
มันต้องเร็วมาก
เขาไวจัดเลยอ่ะ
นั่งท่าไหนก็ได้ท่าท่านี้ปลาก็ตก
อืม
ท่านี้ปลาก็ตก ถ่ายรูปปลาก็ตกเหมือนเดิม
ใช่ครับ ตอนแรกเขาจะไม่มาตอดเรานะครับจนกว่าเขาจะชินเรานะครับเพื่อนๆนี่ปลาคาร์ฟมาหาพี่ปื้มแล้ว อ่าสบายมากเลยครับเพื่อนๆดูดน้ำไปด้วยเล่นกับปลาไปด้วยปลามาคอยสปาเท้านะครับนู่นเห็นไหมครับปลาตัวเล็กว่ายตามน้องโปรด ตลอดเลยนะครับ น้องโปรดหยุดหนึ่งนาทีโปรดหยุด หยุดน้องโปรดหยุด ไม่อยากหยุดเหรอ กลัวปลาแทะขาเหรอ อ่ะโอเคครับวันนี้ก็เป็นคาเฟ่หนึ่งคาเฟ่ที่พี่ปื้มอยากมานะครับโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ